พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละพี่น้องที่รักทั้งหลายเอ๋ย บางท่านก็อยู่มาด้วยความลำเค็ญใจ เราจะเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน หากินให้ลูกหลานมา หาอะไรแน่นอนไม่ได้เลย นี่แหละความจนความคับแค้น ความแน่นหน้าอกพกอยู่ในใจ มีแต่ความทุกข์ ในโลกมนุษย์นี้ไม่มีความสุขที่แท้จริงเลย มีความสุขก็จริงแต่เจือปนด้วยความทุกข์ เราจะมีสุขสักครั้งหนึ่งก็ต้องใช้ทุกข์ ทรมานใจ กว่าจะได้เงินได้ทองมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ใช้เวลาการมากหลาย ก็ทนทุกข์ก็ทรมานต่อการนี้มามากหลาย กว่าจะได้เงินได้ทองตั้งหลักฐานให้ลูกรักอย่างแก้วตา ศึกษาวิชาการก็ลำเค็ญใจเหลือเกิน ชีวิตละหกละเหิน อนิจจังหนอไม่เที่ยงหนอ หาความแน่นอนไม่ได้
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง